ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมอยู่กับรายการ AGENT GAMING วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเกม Mask Rider Faiz ครับผมมา โหมดเนื้อเรื่อง มา ครับรอบที่แล้วผมได้เล่นเป็นตัวพระรองใช่ไหมอันนี้เล่นเป็นพระเอกบ้างมา อาวุธหลักของพระเอกก็คือนี่ ให้ชินไปร่างเอามาเจอคู่ปรับแล้วมึงตาย ต่อจากตอนที่แล้วเลยมา เฮ้อ มาเปลี่ยนเป็นพระเอกเว้ย โหถีบดีครับ เอามาตัวพระรอง ไอตัวนี้เพิ่งเล่นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่ ถีบครับผมเอาปืนก่อนเลยอันตรายตัวนี้ อย่างนี้ต้องเล่นปืนไม่ อันตรายสัส เล่นแม่งก่อนเลย โหถีบเดี๋ยวครับ เอ้ยเอามาได้เปรียบ ready มา พร้อมแล้ว เตรียมตัวตายได้เลย Exit ชะเพื่อ เย้ คิก แหวว เรียบร้อยร่วงไป โดนเข้าไปทีเดียวร่วงครับไม่ถีบแม่งฝัดไป ไอ้ปืน ถอยถอยถอย ไม่ ทุ่มไอ้สู้ไม่ได้ดิแซด เอา นี่เอาเฮียยิงไม่ทันเพื่อ เอามา ไม่อย่ายิงแม่ง กดค้างก็ผมไม่ต้องรัว ไม่ต้องกดย้ำกดค้างมา ยิงรัวอย่างเดียวมา จังหวะนี้ Extraction โอ้ เชื่อ เย้ ตวกเลย ฮึบอย่า ล่วงไงดี เป็นไงล่ะ เชื่อ กูไปละ กลับ <coughs> ต่อไปครับมา ไปร่าง
戦うことが好きなら
อะไรกันอ่ะหัวเรือเสีย
俺が背負ってやる。
ฮ่าตัวนี้มาแล้วโหดูในหนังนี่ตัวนี้แม่งอย่างโหดนะท่านผู้ชม เนี่ยดูในซีรีส์ตัวนี้อย่างโหดอะตบไฟทีเดียวร่วงอะในซีรีส์อะไม่ซีรีส์มาได้ด้วยไฟ ไปดูใน TikTok มาตัวนี้แม่งอย่างโหดอะ อุ๊ยอุ๊ย เย้ยไม่นั่นไงบอกได้จริงด้วยสัส ไม่ไง อันตรายละเยอะ มา ไอตัวนี้แม่งโหดสัส มากูได้เปรียบกูใช้ก่อน มา ตามในหนังอะ ไอออฟเฟนอกตัวนี้อย่างโหดอะเหี้ยตบไฟร่วงเลยสัตว์มาอันนี้ในเกมตบมึงร่วงบ้าง อ๋อเนี่ยตบมึงให้ร่วงบ้าง มา เก๊ เจอเลย แวบ ล่วงครับผมเรียบร้อย น็อกไปเลย โหถีบครับผม ไอ้ เอา ถีบ สไลด์หนอน เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ถึงไม่เลย ไม่ ถีบอย่างเดียว มา ready <coughs> พร้อมละ Extra charge อ๋อ ไม่ได้แดกหรอกครับนี่ฮึบลับ เย้ ปรับเข้าให้ ตัวกเลยตายไหมสัตว์ ไม่เหลือ เรียบร้อย
やったぜ。
เห็นไหมล่ะ ไปละ เอามาแปลงร่าง
戦うことが好きなんだ。
นั่นคืออะไร What is good ออกมาแล้วไอ้แซ่ อะไรครับเฮ้อะไร ไอ้แซ่สัตว์นี่ไง นี่ไงมานี่โอ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยแรงแรงแรงไม่ไหวไม่ไหวต้องเล่นปืน นี่ ออกไปน้อยตัวแซ่สัตว์นี่ มา ready เงียบExtra อ๋อ เฮ้ย แช่ ฮะ เย้ ตีเลย ตัวกันดีล่วง เรียบร้อย มาถึงจังหวะนี้ก็ถีบดีครับเปิดก่อนมา ไอ้ปืน มา ไม่ไง มา จังหวะนี้เล่นปืนนะผมปืนอย่างเดียว มา <coughs> เร่ เอ็กซ์ริช อ๋อ ฮึบ แช่ ฮ่า เย้ ถีบ ร่วงครับ เรียบร้อย ไม่ง่าย
やったぜ。
เห็นไหมล่ะ ไปละสเต็ปเดิม สเตจ
戦うことが罪なら
4
俺が背負ってやる。
มา
試させてもらうわ。
โอ้โหเฟนอฟมึงอีกแล้วเหรอ ไม่ไง มา อุ๊ย ถีบเฮ้ยโอ้โหโหดว่ะ โอ้โหเฮียนี่ยิ่ง ถีบถีบไม่ไหววะต้องเล่นปืน เฮียนี่โหดเกินสัตว์ยิงลูกปืนได้อี มา โหดเกินเนี่ย มา ได้จังหวะแล้ว ready <coughs> มา Exhibition อ๋อ ฮึบ ชะ เพื่อ เค เจาะทะลวงไส้แวบ เอามาไม่เปิดก่อนเปิดก่อนอย่าสัตว์เอื้อ โอ้โห ตี ถีบไปสัตว์ไม่ถึงอีก โอ้โหโอ้โหแม่งตีกูรัวเลย โอ้โห เอาไอ้ตีกูรัวเลยนะ เอาแม่งเล่นดาบแล้วท่านผู้ชมแม่ง ไอ้เหี้ยถีบไม่ถึงชิบหายแล้วเอื้อ โอ้โหเอาจริงปัง ชิบหายแล้วเล่นกูโหเลือด มา ไม่ไหวแล้วยังต้องเล่นปืนแล้วสัตว์เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยถอยถอยถอยอันตราย เอามา ready มาใส่ไว้ก่อน กูว่าวันนี้คงไม่ได้เล่นทางไม่ตายนะมา เล่นแรงจัดให้ มาของขึ้นง่ายซะด้วย แฝงร่าง เจอนี่หน่อย Transformer เป็นยังไงล่ะจ๊ะ เป็นไงออโต้บอทกู <laughs> ไม่ต้องใช้ท่าไม้ตาย
やったぜ。
เห็นไหมล่ะ เป็นไงเจอ Transformer กูเข้าไปล่วงเลย โอ้โห ไอ้นี่แม่งยังโหดในหนัง โอ้โห ไอ้ตัวนี้แม่ง ตีไงในหนังแม่งโหดที่หายอ่ะ มาปืนไม่ไหวละ อันตรายตัวนี้ เอามา ตามในซีรีส์ตัวนี้แม่งโหด เยียตบไฟกับไฟสาล่วงเลยอ่ะ มายิงแม่งเดียวสัด เอาจริง Ready Excellent shot หอ เชื่อ แค่ หา ตาย ตะลวงไส้ ตาย ร่วงไป โอ้เปิดก่อนแล้วโอ้โหสวนนี่ไง เฮ้ยนี่ ปืน ซิงเกิลโมด มา เฮ้ยโอ้โหยิงไม่ทัน ไอ้ มา โอ้โหไอ้ไป เฮ้ยโอ้โหโจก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  ไป เอามาไม่ตาย Ready Excellent charge หอ เฮ้อ เชื่อ ฮะ เย้ ทะลวงไส้ปั๊บ ร่วง เรียบร้อย โอ้ จบสักที
やったぜ。
เห็นไหมล่ะ ไปละ จบแล้วของไฟเรียบร้อยสำหรับตัวละคร
上の中ですね。
โอ้โห แอนคะแนนนะท่านผู้ชม มอเตอร์ไซค์ โอเค ก็ เล่นตัวละครไฟจบไปที่เรียบร้อยครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าแล้วกันเนอะชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับรายการ Agent Gaming ของตัวเราไปก่อนสวัสดีครับ